ใบเสร็จหรือว่าใบรับเงินที่ออกโดยโรงเรียนสุรินทร์ภักดีจังหวัดสุรินทร์มีข้อความที่ระบุว่าเป็นค่าใช้จ่ายสนับสนุนพัฒนาการเรียนการสอนนะครับเช่นเงินทำบุญเงินสนับสนุนการเรียนคอมพิวเตอร์ค่าสนับสนุนการจัดบริบทโรงเรียนหรือจ้างพนักงานทำความสะอาดยอดรวมเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใบเสร็จใบนี้ครับถูกเผยแพร่ในสังคมออนไลน์แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหมาะสมหรือไม่เนื่องจากโรงเรียนก็ได้รับงบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลอยู่แล้ว และนักเรียนของที่นี่กว่าร้อยละสามสิบห้าเป็นเด็กยากจนถึงยากจนพิเศษผู้ปกครองมีรายได้น้อยได้รับผลกระทบจากช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า วันนี้ทางโรงเรียนออกมาชี้แจงครับว่าการเรียกรับเงินส่วนนี้ทำได้ตามระเบียบและเป็นการเรียกเก็บตามความสมัครใจไม่บังคับให้ผู้ปกครองทุกคนต้องจ่าย
เราจะมีขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาก่อนค่ะ ว่าถ้าเราจะเก็บ ในเพิ่มเติมจาก จากที่ทางหน่วยงานรัฐ ให้นะคะ เราจะขอเก็บเพิ่มเติมในบางส่วนบางเรื่องที่จำเป็นต้องใช้ นะคะ ขอความเห็นชอบก่อนแล้วจึงจะมาประชุมผู้ปกครองชี้แจงให้ความเห็น แต่โดยส่วนใหญ่ที่ประชุมผู้ปกครองจะไม่มีผู้ปกครองท่านไหนที่จะไม่เห็นด้วยนะคะ
ThaiPBS ก็พยายามจะสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ว่าเอ๊ะรู้สึกยังไงกับการที่ถูกเรียกเก็บเงินเพิ่มเขาไม่ได้บังคับ เป็นไปตามความสมัครใจจริงหรือไม่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผู้สื่อข่าวติดต่อไปเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล ทางด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบสามซึ่งเป็นต้นสังกัดของโรงเรียนสุรินทร์ภักดีระบุว่าตามระเบียบทุกโรงเรียนที่จะเรียกเก็บเงินบำรุงการศึกษาต้องทำหนังสือขออนุญาต และจากนี้ก็จะไปตรวจสอบว่าทางโรงเรียนได้มาขออนุญาตก่อนหรือไม่ ทีนี้เมื่อลองตรวจสอบรายละเอียดในประกาศของกระทรวงศึกษาธิการเรื่องการเก็บเงินบำรุงการศึกษาของสถานศึกษาเขาก็มีระบุหลักเกณฑ์ในการเก็บเงินเอาไว้ชัดเจนนะครับทั้งส่วนที่ไม่สามารถจะเรียกเก็บได้และส่วนที่สามารถเรียกเก็บได้เพิ่มเติมอย่างเช่นว่าห้องเรียนพิเศษ อี พี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจะเก็บได้ไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อคน โรงเรียนสามารถเก็บค่าจัดการเรียนการสอนเพื่อเพิ่มศักยภาพตามความสมัครใจของผู้ปกครองและนักเรียนรวมถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เรียกเก็บได้เช่นค่าจ้างครูที่มีความเชี่ยวชาญในสาขาเฉพาะค่าสาธารณูปโภคสำหรับห้องเรียนปรับอากาศแต่การเรียกเก็บนั้นจะต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและต้องได้รับอนุมัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาก่อนโดยโรงเรียนจะต้องแจ้งให้ผู้ปกครองได้ทราบล่วงหน้านะครับ มีข้อมูลชุดหนึ่งจากสำนักงานปปท.ครับที่ระบุว่าปปท.เนี่ยได้รับเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบการเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมของโรงเรียนในพื้นที่ภาคอีสานและพบว่ามีโรงเรียนที่ไม่ดำเนินการตามระเบียบจะต้องยกเลิกการเก็บค่าใช้จ่ายเนื่องจากเข้าข่ายการกระทำความผิดนะครับก็คงจะเป็นคำถามสำหรับ